ต้องแนะนำให้เขาสแกน
ครับ
ทบทวนกันนะอย่าว่าทบทวนกันแล้วก็
ค่ะ
ถ้าบางคนแบบสแกนไม่ได้ก็กรอกเอก
กรอกเอกสาร
ข้อมูล คำร้องขอซื้อตั๋ว
อ๋อนี่เวลาเดินทางผมใช้บ่อยเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับ
อาจสัมผัสหา แบบสเปรย์ที่ฉีดอะไร ฉีดปากกาอะไรได้นะ เพลงเดี๋ยวส่งมาให้ ของกาชาดมีลองประสานดูที่ได้ส่งมานะครับอันนี้เน้นย้ำช่วยเรื่องสแกนไทยชนะนะแล้วก็ระยะตามเส้นดูตามนี้นะไอ้อื่นทำไว้ดีหมดแล้วพอเสร็จจากนี้ก็ไปซื้อตั๋วพอซื้อตั๋วเนี่ย ภาพอย่างนั้น
ต่อจนถึง
เออไม่ได้
ต้องเว้น
ยืนมุง
ภาพอย่างนั้น
ต้องบอกเขาว่า
มาด้วยกันป่ะเนี่ย
มาด้วยการเข้าด้วยมือ ทีนี้ ตอนเข้าเลย สมมติว่ามีคนที่อุณหภูมิเกิน 37.5 ลูกทำไง
ให้ไปนั่งรอ
ให้ไปนั่งรอตรงโน้นพี่อยากให้ แยกห่างออกไปอีกตรงมุมตรงโน้นได้ไหม
ได้
ตรงนั้นมันยังเป็นใกล้เจ้าหน้าที่เราและเสี่ยงตรงนั้นเลย 669ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแต่พวกเราเนี่ยเดินคุยกับเขาอาจจะไม่น่าตัดผ้า แต่ถ้าเจออุณหภูมิ 37.5 ให้ก็เราวางมาตรการรองรับดีหมดแล้ว โอเค นี่ก็ดูความสะอาดได้ดีแล้วลูก
สติ๊กเกอร์เนาะกากบาทนะ
ครับผม
ทำไว้ก่อน
ครับผมแพ็คสติ๊กเกอร์อันนี้ขาเข้าแล้วใช่ไหมลูก
เทศบาลกำลังซื้อแบบที่ตั้งอยู่กำลังค่ะแต่ยังไม่ส่งมาที
ดีนะลูกนะ สะดวกได้ประหยัดคน
ค่ะ เดี๋ยวถ้าซื้อเนี่ยมาก็คือตรงนี้ชุดหนึ่งตรงนู้นชุดหนึ่ง
ดีดีโอเคอันนี้ก็
ค่ะ น่าจะประมาณอาทิตย์นี้ค่ะได้
ได้อันนี้ก็เรียบร้อยมานะเรียบร้อยมา ไทยชนะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เหมือนกัน
มีตั้งแต่ข้างหน้าแล้วก็ตรงนู้นก็มีหมดทุกโต๊ะมีหมด
แล้วผมกลัวพวกเรา แล้วมันไม่เฉพาะพวกเราลูก ครอบครัวพวกเราหมดเลยถ้าพลาดไปลูกนะเป็นห่วง ตรงนี้ป้องกันใครทำงบ
ทางเทศบาลครับเทศบาล
ป้องกันทำนะลูกนะ
หนูทำเสนอไปแล้ว
1 เดือนนะ
1 เดือน
1 เดือนนะพี่ดูให้แล้วรีบอนุมัติมานะขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคโอ้ประสานป้องกันระบบการจัดส่ง ครั้งนี้มอบให้สาธารณสุขเป็นผู้คีเลยเมื่อก่อนพวกเราในการป้องกันนะครับเรายึดหลักว่าเราไม่ได้ปิดเมือง ไม่ได้ปิดจังหวัดแต่ใครก็ตามที่เข้ามาในจังหวัดของเรา จะเข้ามาผ่านหรือเข้ามาพักในพื้นที่จังหวัดของเราเราต้องรู้ ใครพักที่ไหนเราจะตามไป เพื่อไปสอบสวนโรคว่าท่านมาจากพื้นที่เสี่ยงหรือไม่นะครับแล้ว วิเคราะห์ว่าเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำซึ่ง เรามีวางมาตรการเอาไว้ว่าถ้าเสี่ยงสูงจะทำอย่างไรเสี่ยงกลางจะทำอย่างไรเสี่ยงต่ำจะทำอย่างไรนี่คือสิ่งที่เราเฝ้าระวังป้องกันเมืองของเรา อันที่สองครับขณะนี้เราจะพยายามค้นหากลุ่มเสี่ยง ให้ได้เร็วที่สุดและนำมาตรวจหาเชื้อ ถ้าค้นเจอเร็วตรวจเร็วเราก็ปลอดภัยเร็ว ผมจึงฝากพี่น้องประชาชนว่า ถ้าท่านเดินทางออกนอกพื้นที่ท่านกลับมา หรือมีบุคคลนอกพื้นที่เข้ามาในพื้นที่ของเราอย่าได้ปิดบังครับบอกกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสมพี่น้องสาธารณสุขนะครับเพื่อเราจะได้ ไปสอบสวนว่าท่านอยู่ในภาวะกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ ถ้าไม่เสี่ยงก็โอเคท่านเราจะแนะนำการดำรงชีวิตแต่ถ้าเสี่ยงเราก็จะดำเนินการตามมาตรการ ปัจจุบันตรวจก็ยังไม่พบเลยครับในจังหวัดเรานะครับค่อนข้างจะมั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพูดว่าขณะนี้เราปลอดเชื้ออยู่อย่าให้ใครนำเชื้อเข้ามาสู่จังหวัดของเราแต่เมื่อเราห้ามทุกคน ไม่เข้าไม่ได้เราต้องรู้ว่ามาเมื่อไหร่ไปอยู่ที่ไหนและเราจะตามไปเพื่อที่จะ สอบสวนโรคให้ทุกคนปลอดภัยอันนี้คือมาตรการของเราครับท่านครับ
นี่วิ่งตุกเย็นป่ะแหลงไปตุกเย็นป่ะ
ก็ไม่ได้เราก็เจ้าชิ้นเลย
ไม่หลุดล้อเว้ยหลุดล้อไป
หนึ่งรอบอะไรกัน ไป
วันไหนเนี่ย
ได้ก็คือก่อนจะมี